น้ำเต้า
เสือ เต้า
เสือ
อืมเป็นอย่างไรฮะ
ไก่
ไก่น้ำเต้า เสือน้ำเต้า เป็นอย่างไร เฮ้ย ขึ้นมาเจ็ดร้อยสามสิบแล้วนะ กราบ โอ้ย ลิ้นไม่รัวเลย เอาใหม่ เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ กราบสวัสดีครับผมนะฮะ ชาวน้ำเต้าปูปลาทุกคนกันเลย กลับมาอยู่กับช่องน้ำเต้าปูปลาบังเบิร์ดนะครับผม เดิมพันไปสี่ร้อยยี่สิบแล้วฮะ เอี่ยวทุกทางขอดูลายหน่อยละกัน
เสือ
โอ้โห
ปลา กุ้ง
โคตรยับเยินอะ บ้าบอ เอี่ยวไม่ได้แล้วนะ อย่างนี้เล่นเอี่ยวไม่ได้แล้วนะฮะ แต่ขอดูลายนี้หน่อยแล้วกันนะฮะ แทงทุกหน้าฮะ หมดตูดแล้วนะฮะ ทีผมไม่แทงเอี่ยวนะ ออกเอี่ยวให้ผมจังเลยนะ อือหือ เอี่ยวมาเต็มแน่นอนนะ บอกนี้ เอี่ยวมาเต็มฮะ อือหือ เสือโอ้
น้ำเต้า กุ้ง เสือ
แล้วกลับคืนมานิดๆหน่อยๆเองนะ เท่าทุนฮะ โอเค น้ำเต้า กุ้งเสือ น้ำเต้า กุ้งเสือ อืม อืม คิดไม่ออกเลยฮะ ลายมันไม่ตรงกับที่ผมคิดไว้นะฮะ อือหือ น้ำเต้ากุ้ง เสือ อ้า น้ำเต้าเสืออ้า
น้ำเต้า
แจ๋วแจ๋ว
เสือ กุ้ง
แจ๋วฮะ อย่างงี้แจ๋วนะ คุยกันได้ยาวๆหน่อย อ่า บวกขึ้นมาคืนมาสามร้อยแล้วนะฮะ ยากหน่อยทุกคนนะ โอ้โห น้ำเต้ากุ้งเสืออีกแล้วนะ ออกเหมือนกันอีกแล้วนะ น้ำเต้ากุ้งเสือออกเหมือนกันอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชม อืม ขอใส่เป็นห้าสิบบาทแล้วกันนะฮะ น้ำเต้าไก่ ปู ปูน้ำเต้า โอ้โห ลง ลงปูไก่ไม่ทันนะ ออกปูไก่แน่นอนนะตานี้ โอ้โห ลงไม่ทันเลยนะ โอ้โห นั่นไงปูไก่ ไอ้บ้า ไอ้บ้า
ไก่ ไก
อะไรนะ เห็น่ไหมทุกคน ผมจะแทงเนี่ยแทงไม่ทันนะ
ปู
แม่งเวลาเหลือหนึ่งวิเป็นไรแทงไม่ทันวะ โอ้ โอ้โห ปูไก่มาเน้นๆเลยเมื่อกี้นะ เสือมาแน่ฮะ ตระกูลเสือเนี่ย เฮ้ย ปูไก่อีกแล้วเหรอพี่ เสือปลานะฮะ อืมตอนนี้ก็ยากฮะ ทำไมวันนี้ลายมันยากจังเลยฮะทุกคนอือหือไก่น้ำเต้านะ
น้ำเต้า
เสือ น้ำเต้า
เสือ
อืมเป็นอย่างไรฮะไก่น้ำเต้าเสือน้ำเต้าเป็นอย่างไร
ไก่
ขึ้นมาเจ็ดร้อยสามสิบแล้วนะ ผมขอไม่ต่อดีกว่านะฮะเพราะว่าได้กำไรหนึ่งร้อยสามสิบนะโอเคพอแล้วกันนะเพราะว่าลายมันยากนะฮะไม่สามารถ เล่นไปมันก็ยากสำหรับผมนะครับลายแบบนี้นะครับนะ ท่านผู้ชมสังเกตลายตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะสอนดูลายแล้วกันนะฮะไว้วันว่างๆนะฮะเดี๋ยวจะมาสอนดูลายเกมแล้วกันนะฮะ มันก็ยากนะฮะน้ำเต้าไก่ น้ำเต้าเสือพลาดไปนิดเดียวฮะพลาดแค่นิดเดียวจริงๆสังเกตลายตรงนี้นะฮะแถวบนกับแถวสามนะฮะ
น้ำเต้า เสือ น้ำเต้า
โคตรยากฮะ เล่นต่อไม่ไหวนะฮะแบบนี้นะแบบถ้าเจอแบบนี้ขอให้ได้ปุ๊บกำไรนิดหน่อยพอเลิกรอไปก่อนรอให้มันตัดรอไปก่อนนะตัดหมดเนี่ยนะ แล้วก็มาสังเกตใหม่นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ